I'm in it for the love, 'cause loving needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love.
สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันที่ จุดทางเข้าของผาน้ำย้อยนะครับ ผมก็แวะมาทานไอศกรีมมะพร้าวกะทิสดนะครับ และเดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับ จะพาเดินขึ้นไปนะครับ วันนี้นะครับผม ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่เด็กๆมาทัศนศึกษาด้วยนะครับผม ก็จะมีรถบริการรับส่งขึ้นและลงนะครับผม แต่ตัวผมเองเดินขึ้นนะครับวันนี้ ก็โอเคครับ ระยะเวลาในการเดินขึ้นนะครับผมก็ประมาณสัก 5 นาทีได้นะครับผม แป๊บเดียวก็ถึงครับ ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีนะครับผม และแล้วเราก็จะมาถึง พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลนะครับ ก็ตรงนี้เป็น ประชาสัมพันธ์ข้อมูลคร่าวๆนะครับผม เราก็เดินทางมาถึงด้านข้างของทางเข้าพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ณ วัดแห่งนี้นะครับ เราจะเรียกว่าวัดผาน้ำทิพย์ เทพประสิทธิ์วนารามนะครับผม หรือว่าพระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ เป็นพระมหาเจดีย์ที่ใหญ่ งดงามตระการตานะครับผม เพราะว่าที่นี่ยังเป็นที่เคารพศรัทธานะครับผม อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอกนะครับผม ตำบลผาน้ำย้อยนะครับผม บ้านโคกกลาง นะครับ เราก็เดินทางมาถึง นะครับผมด้านในแล้วนะครับผม ที่พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลนะครับผมจะออกแบบโดยกรมศิลปากร ผสมผสานเป็นศิลปกรรมร่วมสมัยนะครับ ระหว่างภาคกลางและอีสานเข้าด้วยกันนะครับผม ตกแต่งด้วยลวดลายสีทองเป็นประกายนะครับผม ความกว้างความยาวและความสูงเนี่ย 101 เมตรเท่ากันทุกด้านนะครับ มียอดทองคำที่น้ำหนักกว่า 60 กิโลกรัมนะครับ โดยมีทั้งหมด 6 ชั้นด้วยกัน นะครับ ทางนี้ก็เป็นทางด้านหน้าหรือด้านข้างที่เป็นทางเข้านะครับ ก็จะตกแต่งด้วยเป็นน้ำพุ แล้วก็มีเทพเทวดานะครับผม ผมจะพาไปดูที่ชั้นที่ 1 ก่อนนะครับ จะเป็นห้องโถงกว้างนะครับ ผนังจารึกนามทานาธิบดีต่างๆ ใช้เป็นห้องประชุมบำเพ็ญบุญนะครับผม งดงามมากๆเลยนะครับ ด้วยบารมีของหลวงปู่นะครับ พระอาจารย์ศรีมหาวิโรนะครับผม ซึ่งท่านเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ พระมหาเจดีย์นี้นะครับผม ก็ ใช้งบประมาณก่อสร้างปัจจุบันนะครับผมก็ประมาณ 3,000 ล้านบาท ชั้นที่2นะครับผมจะเป็นห้องโถง OR เช่นกัน ผนังติดตั้งรูปนะครับผมพระพุทธประวัติลวดลายไทยวิจิตรพิสดาร นะครับ ผมก็นิมนต์พระอาจารย์พลนะครับ ให้ได้พาขึ้นไป ที่ชั้น 3 นะครับผมเพื่อไปรับชมความสวยความงามและร่วมสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิ ด้วยกันนะครับผม
เอาข้างนี้ก็ได้ เราหันหน้าใส่พระนาคปกก็ได้ อธิษฐานสวด มหาจักรพรรดิพร้อมกัน ตรงนี้
สามินา อนุโมทิตา ฟังสามินากตังปุญญังไมหังทา พัง สาธุ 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 อนุโมทา มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ผมก็นิมนต์หลวงพี่เอนะครับพารับชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
อันนี้จะเป็น พระที่ว่าสายป่า สายป่าสายธรรมยุทธ์ครูบาอาจารย์สายป่าสายธรรมยุทธ์ เนี่ยเขาจะตั้งเห็นไหมเขาจะตั้งว่า นี่นะ เอ้ยคนละสิ่งทอง อันนี้
และผมก็ เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ วันนี้ พระอาจารย์พลนะครับผมท่านก็ได้พามานะครับผมรับชมบรรยากาศแล้วก็
อันนี้เขาเพิ่ง เปลี่ยนใหม่ข้างบน
ร่วม สวดมนต์นะครับผมอิติปิโสกันนะครับผมรอบเจดีย์นะครับ เชิญรับชมบรรยากาศกันได้เลยครับ
เราจะเวียนเทียนไหม อิติปิโสไหม เนาะ <coughs> อ่ะเอานะอิติปิโสพร้อมกัน3 รอบนะคะ อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง วะโตสาวกสังโฆ โยปาหุนยโย โยภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เอาให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อโยมแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งให้โชคมันมันได้คำได้สู้พี่น้องฟ้องปลายทั่วบ้านทั่วเมือง
ขอให้พระอาจารย์เดินทางปลอดภัย
สาธุ ไปนี่เนาะ เป็นคนดีคนมัน คนบ่อยู่บ่เศร้าจักเทื่อ
เบิ่งแบบมือเนี่ย
เบิ่งเอาเลยครับ ไปเบิ่งหลายก็นี่เดี๋ยวมันสิอดามา
โอ้ยเบิ่งด้วย มีปัญหาอีกเป็นบ่เจ้าค่ะ
เอาอยู่ดีมีแห้งอยู่ดอกเด้อ
เบิ่งอีกกันนะ
อยู่มันควรนี่
เอาละ โชคสิมานบ่นี่
ครับและหลังจากที่เวียนเทียนนะครับผมสวดมนต์อิติปิโสนะครับผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะได้เวลาแยกย้ายกลับบ้านนะครับผมแต่ผมก็ นะครับ พารับชมบรรยากาศเพิ่มเติมนะครับผมนะฮะ คือรอบๆของเจดีย์นะครับผมแล้วก็พาไปดูที่เก็บ
นี่ไป
อัฐินะครับผม
อันนี้ของพระอรหันต์ทั้งนั้น
ของพระอาจารย์ทั้งหลายนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผมที่
นี่มีชื่อด้วย หลวงปู่อุ่น
ได้ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้
น่าจะสายวัดป่าทั้งนั้นน่ะ
นะครับ
เนี่ยของหลวงปู่ฟั่นก็มี
แล้วก็จะพาไปรับชมบรรยากาศ
เนี่ยของหลวงปู่ฟั่น
นะครับผมด้าน บนสุดด้วยนะครับผมเป็นบันไดวนขึ้นไป นะครับใจต้องสู้นะครับบันไดนี้นะครับเพราะขึ้นมาหลายขั้นแล้ว นะครับผม ก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผมเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม ก็ ด้วยความศรัทธาครับผมก็ได้มากราบไหว้นะครับสำหรับใครที่นะครับ มี แรงศรัทธานะครับผมก็สามารถมากราบไหว้สักการะขอพรได้วันนี้ผมก็ขอกราบนมัสการหลวงพี่เอและพระอาจารย์พลนะครับวัดลานพระอินทร์นะครับ ที่เมตตานะครับผมได้พา ผมมารับชมบรรยากาศที่วัดผาน้ำทิพย์หรือวัดเจดีย์ชัยมงคลแห่งนี้สำหรับท่านไหนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ชอบนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ